แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านาง ช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร
นี่คือตัวอย่างเพลงหลงเสียงนางที่มีท่อนติดหูร้องว่า เพลงนี้เขียนคำร้องทำนองโดยอาจารย์รุ่งทานตะวัน ขับร้องต้นฉบับโดยโชคชัยโชคอนันต์ นักร้องลูกทุ่งที่มีเชื้อสายจากแดนภารตะที่ดังฮือฮาทั่วประเทศสุดๆในยุคหนึ่งเมื่อปี 2525 ถึง 2527 โด่งดังสุดๆ ทั้งภาพยนตร์ที่เขาแสดงนำและบทเพลงประกอบหนัง ซึ่งยังคงไพเราะเป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้ และมีนักร้องท่านอื่นๆนำมาร้องใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่บั้นปลายชีวิตเสียชีวิตอย่างเงียบเชียบ แฟนเพลงหลายคนแทบไม่ทราบว่าอดีตพระเอกดังคนนี้เสียชีวิตจากไปกว่า 15 ปีมาแล้ว โชคชัยโชคอนันต์มีชื่อจริงว่านายอัคมานปาทาน บางข้อมูลระบุว่าชื่อจริงคือโชคชัยปาทาน เขาเป็นลูกครึ่งไทยปากีสถาน เกิดที่อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ เมื่อปี 2494 ในครอบครัวที่มีอาชีพเลี้ยงวัวและขายเนื้อวัว โชคชัยมีพี่น้อง 8 คน เขาเป็นคนที่ 3 ในวัยเด็กเขามีความโดดเด่นแตกต่างจากเด็กเชื้อสายแขกคนอื่นๆ คือชอบร้องเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งดูเหมือนไม่เข้ากับหน้าตาเขานัก แต่เขาก็เพียรฝึกร้องเพลงและตระเวนร้องเพลงตามร้านอาหารตามสวนอาหารเก็บประสบการณ์เรื่อยมา จนวันหนึ่งโชคดีก็หล่นทับเขา เมื่อชูชาติอินทร์นักพากย์ชื่อดังได้ยินได้ฟังน้ำเสียงของโชคชัยเข้าก็เกิดความพอใจ จึงออกทุนให้เขาตั้งวงดนตรีโดยให้ใช้ชื่อนักร้องว่าโชคชัยโชคอนันต์ เพลงแรกที่เขาได้บันทึกเสียงก็คือเพลงหลงเสียงนาง แต่งโดยรุ่งทานตะวันครูเพลงผู้แต่งเพลงดังหลายเพลงเช่นเพลงห้องนอนคนจนคนชื่อเดือนเป็นต้น คนอะไรจะดวงเฮงขนาดนี้ เพลงแรกที่เขาอัดแผ่นกลายเป็นเพลงดังฮิตติดหูไปทั่วทุกหัวระแหง ลูกเด็กเล็กแดงหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ในยุคนั้นต่างฮัมทำนองร้องคลอเพลงและผิวปากตามเพลงหลงเสียงนางได้กันทั่วประเทศไม่เว้นแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้าน ความดังที่พุ่งแรงสุดๆของเขาหนุนส่งชักพาให้โชคชัยโชคอนันต์ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้รับบทเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องหลงเสียงนางของครูรังสีทัศนพยัคฆ์แสดงนำคู่กับมนฤดียมาภัยนางเอกชื่อดังแห่งยุคและออกฉายในปี 2526 กลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แล้วตามมาติดๆในปี 2527 ในภาพยนตร์เรื่องมนรักนักเพลงของครูรังสีทัศนพยัคฆ์อีกเช่นกัน เรื่องนี้เขาได้แสดงคู่กับพุ่มพวงดวงจันทร์ก็กลายเป็นหนังดังทำเงิน ประสบความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่ง ด้านวงดนตรีของเขาช่วงนี้ก็ประสบความสำเร็จท่วมท้นในการเดินสาย ความดังของทั้งหนังและเพลงทำให้แฟนเพลงแห่มาดูคนดัง แถมหน้าตาหล่อเหลาอย่างเนืองแน่นทุกเวทีทุกที่ เป็นยุครุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาของโชคชัยโชคอนันต์ อย่างไรก็ดีในปีต่อๆมาก็เป็นไปตามสัจธรรมที่ไม่มีอะไรเที่ยงแท้คงทนตั้งอยู่ได้นาน ชื่อเสียงผลงานของโชคชัยโชคอนันต์ก็เหมือนนักร้องดาราอีกหลายๆคนที่พอผ่านพ้นช่วงปีทองช่วงขาขึ้นสุดๆไปแล้วก็เริ่มเป็นช่วงขาลง เขาได้ปล่อยผลงานเพลงชุดที่2ชื่อชุดว่าพายจ้ำและชุดที่3ชื่อชุดว่ารถนั้นน้องออกมาแต่ก็ไม่มีกระแสเปรี้ยงปร้างเหมือนชุดแรกมีคนรู้จักในระดับหนึ่งเท่านั้นเช่นเพลงรถนั้นน้องพายจ้ำเสียงจากโชคชัยคุณนายตื่นสายไปใสมาน้องสาวรักคนมองสดุดีล้นเกล้าหนึ่งในตำบลเป็นต้นและยังมีเพลงที่เขาได้ร้องคู่กับสายันสัญญาแต่ว่าไม่ได้เผยแพร่และวางจำหน่ายจากนั้นโชคชัยโชคอนันต์ก็ค่อยๆห่างหายไปจากวงการเมื่อเพลงไม่ดังงานวงดนตรีก็ซบเซาตามไปด้วยเขาจึงหันมาร้องเพลงในคาเฟ่กลายเป็นนักร้องขวัญใจคนเที่ยวกลางคืนอยู่หลายปีสิ่งนี้เองที่บั่นทอนสุขภาพเขาให้ย่ำแย่งานกลางคืนที่ต้องดื่มเอาใจลูกค้าด้วยบวกกับความดังที่หดหายรายได้ซบเซาทำให้เขาคบน้ำเมาเป็นเพื่อนสนิทเขาดื่มสุราหนักจนเป็นโรคตับแข็งและมีข่าวลือเป็นระยะว่าเสียชีวิตแล้วแต่นั่นก็เป็นเพียงข่าวลือความจริงเขาเพียงแต่สุขภาพทรุดโทรมเท่านั้นช่วงนี้นอกจากร้องเพลงตามร้านอาหารและคาเฟ่แล้วเขาก็ทำธุรกิจค้าผ้ากับน้องสาวซึ่งก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากนักอย่างไรก็ดีเมื่อเขารู้ตัวว่าป่วยเป็นโรคตับแข็งและมีหลายโรครุมเร้าเขาก็หยุดดื่มและรักษาตัวเรื่อยมาหลังจากเงียบหายจากวงการไปนานปีจู่ๆเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2547 โชคชัยโชคอนันต์ในวัย 52 ปีก็ได้เปิดบ้านพักย่านจรัญสนิทวงศ์ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทีมข่าวคมชัดลึกเป็นการสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวหลังจากเก็บตัวอยู่นานจนมีข่าวลือว่าป่วยเป็นโรคร้ายแรงเขาเผยว่าช่วงที่หายหน้าไปไปร้องเพลงอยู่ที่ต่างประเทศพอกลับมาก็ร้องอยู่ที่คาเฟ่และดื่มเหล้าหนักมากที่หายไปเพราะป่วยเป็นโรคตับแข็งตอนนี้ร่างกายแข็งแรงดีมากและที่คิดจะกลับมาร้องเพลงอีกครั้งก็เกิดจากว่าน้องสาวขายเทปเพลงอยู่และมีแฟนเพลงเข้ามาถามน้องสาวว่าทำไมไม่มีเพลงของพี่ชายตัวเองมาวางขายบ้างน้องสาวก็เลยอยากให้ผมกลับมาร้องเพลงอีกเขาเลยออกทุนทำเพลงชุดใหม่นี้ให้แรงบันดาลใจหลายอย่างที่ทำให้กลับมาอีกก็เช่นมีข่าวว่าเราหายไปมีความรู้สึกว่าเราอยากกลับมาผมเป็นคนเลือกเพลงชุดนี้เองครับถ้าไม่ใช่แบบที่ผมร้องอยู่ก็จะไม่ร้องชุดนี้มีเพลงที่ผมแต่งเองด้วยมีเพลงเก่าที่ผมเคยร้องในชุดเก่าๆด้วยเช่นเพลงหลงเสียงนาง
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านาง ช่างสุขจังลูกจ้างคนทางไร แอบมองรักน้องสาวบนเขาใหญ่ พี่สุขใจเมื่อได้ยินเสียงนาง
เพลงที่ผมแต่งขึ้นมาใหม่เอง3เพลงก็คือเพลงคนถูกใจเพลงตำบักแตงซึ่งเป็นเพลงแนวอีสานและก็มีเพลงหวนคืนกล่อมแฟนแม้ตลาดลูกทุ่งจะเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมแต่เขาก็มั่นใจมากกับการกลับมาครั้งนี้ถึงกระแสเพลงเปลี่ยนไปอย่างไรแต่สำหรับตัวผมยังคงยึดความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอยู่กับสิ่งที่เราชอบและถนัดจะไม่ฝืนเพลงชุดนี้มันมีหลายสไตล์ผมว่าผมร้องดีกว่าเมื่อก่อนนะการร้องเราชำนาญขึ้นไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนผมก็ทำเองแล้วให้บริษัทลิปโซ่เป็นคนขายไม่มีคนคิดว่าเราจะกลับมาร้องถามว่าคาดหวังเรื่องกระแสแฟนเพลงแค่ไหนอดีตพระเอกดังตอบว่าแฟนเพลงคงกลับมาแน่นอนเพราะเขาถามหาเราเยอะจากต่างจังหวัดที่เราไปสัมผัสมาอยากให้ผมกลับมาร้องเพลงอีกเขาอยากจะเก็บรักษาไว้เพราะเพลงชุดเก่าๆของผมมันหายากไปหาซื้อไม่มีคนรุ่นเก่าเขาจำได้ช่วงที่หายไปไม่อยากออกไปไหนผมชอบเก็บตัวมากกว่าเบื่อชีวิตที่มันวุ่นวายอยากอยู่แบบง่ายๆขอฝากผลงานหลังจากหายไปเกือบ20 ปีของโชคชัยโชคอนันต์ชุดคนถูกใจไว้ด้วยนะครับแต่น่าเสียดายงานเพลงชุดคนถูกใจที่ปล่อยออกมาเมื่อปี 2548 ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรจากนั้นโชคชัยก็ไม่ได้ร้องเพลงอีกเลยผ่านมาอีกเพียง 2-3 ปีหลังจากปล่อยงานชุดใหม่ออกมาก็มีรายงานข่าวร้ายเกี่ยวกับโชคชัยโชคอนันต์ว่าวงการลูกทุ่งต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2550 เวลา 02:20 น.นักร้องลูกทุ่งเชื้อสายภรตะโชคชัยโชคอนันต์เจ้าของเสียงเพลงหลงเสียงนางได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีวิชัยย่านบางกอกน้อยกรุงเทพด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะจากหัวใจขาดเลือดจึงเกิดอาการหัวใจวายจากไปในวัย 55 ปีหลังจากที่ก่อนหน้านั้นป่วยเป็นทั้งตับแข็งเบาหวานและโรคหัวใจทำให้ต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่หลายครั้งรายงานข่าวการเสียชีวิตของโชคชัยโชคอนันต์ในวันที่ 16 มกราคม ปี 2550 นี้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม ปี 2550 ซึ่งเป็นวันที่อดีตพระเอกนักร้องดังได้เสียชีวิตผ่านไปแล้ว 12 วันเพราะตอนที่เขาสิ้นลมมีเพียงคนใกล้ชิดเท่านั้นที่รู้ข่าวกว่าญาติจะตั้งสติได้และแจ้งข่าวแก่สื่อมวลชนและคนในวงการก็กินเวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์แล้วการจากไปของโชคชัยโชคอนันต์จึงแสนเศร้าและค่อนข้างเงียบเชียบไม่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อให้แฟนเพลงรับทราบและไปร่วมอาลัยศพของเขาได้รับการฝังตามความเชื่อของศาสนาอิสลามอยู่ที่มัสยิดยันนาตุนฟิรเดาอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแม้วันนี้ตัวเขาจะจากไปไม่หวนคืนแต่ผลงานและชื่อโชคชัยโชคอนันต์ไม่ได้ตายตามไปด้วยยังคงเป็นอมตะอยู่ในความระลึกถึงอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงตราบนานเท่านาน
ชมยงพี่หลงแต่เสียงเธอพี่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียนมา เหตุไฉนถึงไม่เวทนา พี่คอยหาอนงหลงเสียงนา